สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ วันนี้เราพาลงพื้นที่มาดูชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 6 บ้านบางศาลาตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ วันนี้ชาวบ้านที่นี่ครับเขาจับปลาบึกยักษ์ ขนาดใหญ่ได้ครับในคลองอู่ตะเภา ตอนนี้ชาวบ้านกำลังเอารถกระบะ มา บรรทุกและก็เอาปลาบึกขึ้นจากคลองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์สดๆกันเลยครับ
เอาน้ำมาเยอะก็เลย
เอาเบี้ยก่อนนี่ ยายถ้าหายใจเอาเบี้ยก่อนไหน
ยืนเป็นแถวเลย
ยืนเป็นแถวตอนกัน
นี่ ไอ้เมืองนี่จัดมึงไม่รู้เรื่องเลยทำไม่เป็นได้นี่ไปทำ
นี่ครับในคลองนี้ครับ คลองอู่ตะเภา
หรือทำไม่เป็นเลย
อาจารย์มันดูมันนี่หันใจ
ปลาอยู่ไหน โน่นครับปลาบึกยักษ์ครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็จับเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเตรียมยกขึ้นรถ
ที่เอ็มยับยับก็บังได้
อยู่ในนู้นได้หนักเลยนี่ก่อน
ผมเจ็บตีนนี่ไปวันนี้
นี่ก็เอาน้ำขึ้นรถครับ เพื่อที่จะเอาปลาใส่อย่าให้มันตายนะครับ
อ๋อได้หนามไหมเหรอ
นี่ครับปลาบึก ที่ชาวบ้านจับได้ ตอนนี้ผูกไว้กับทุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมจะเอาขึ้นใหญ่จริง ๆ ครับ เราถามดูนะครับ คนที่จับได้บอกว่าก็ หนักเนี่ยอย่างต่ำๆก็ประมาณสัก140-150 กิโลครับ ตอนนี้มีคนซื้อไปแล้วนะครับ ดูสิครับดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ครับ หายากนะครับปลาบึกที่จับได้ในคลองอู่ตะเภา ดูมันดิ้นสิครับ นี่ครับบริเวณนี้ครับที่ชาวบ้านจับปลาบึกยักษ์ตัวนี้ได้ครับ จับได้ตั้งแต่เมื่อประมาณสักช่วงเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ครับตอนนี้กำลังจะเอาขึ้นรถครับ มีคนซื้อไปแล้วนะครับ ราคา 15,000 บาท เพื่อที่จะเอาไปปล่อยในบ่อนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเอาขึ้นกันยังไง
ลุงเล็กตุ้นกับเราเล็กเดียวนี่
ตามมันก็ได้ดิ แดงปล่อยแดง
ถ้ารุดต่างเพศต่างเพศเลยนะ
ปล่อยแต่บุญ
พี่เล็ก
โอ้
ไม่รอด
โอ้
นี่ท้ายรูปการเรานี้ปล่อยอ่ะ
อ๋อนี่ โอเคโอเคได้ครับได้ครับไม่เป็นครับ เดี๋ยวโอเคโอเค
แสดงว่าไอ้น็อตตัวโดคาด ไอ้น็อตจับคาดตัวอยู่ข้างหน้า เบรกถึงมัน
ลงไปเพื่อไหมป่ะมันนักมันนัก
แม่ไปหลักใหม่เดี๋ยว ไม่ได้แหวกบ้านจีที่บ้าน
มันนักมันนัก
ท้ายวิดีโอมัน
เนี่ยมันท้ายวิดีโอครับผม
ท้ายรูปมันไม่ติด
เนี่ยท้ายวิดีโอท้ายวิดีโอ
ไม่เอา
นี่ก็ได้17,000แล้ว
ปล้นดีกว่า
เห็นวัวไหมพี่
นี่ได้เบียร์เองกันอยู่พี่
ปากกว้าง
มองดาบล้ำนะลูก
อยู่ลึก
เย็ดลึก
ตอนนี้ก็กำลัง เอา น้ำครับขึ้นไปใส่ท้ายรถกระบะนะครับ เพื่อที่จะให้มัน รอดนะครับเพราะตอนนี้ก็หลายชั่วโมงแล้วครับ
หลักขึ้นมาว่านะ
นี่ครับตอนนี้ เอาผ้าเต็นท์
ไม่ปลาเดียวครับ
ลงไปเอาปลามนะครับ นี่คือคนที่จับได้นะครับ ชื่อ น้องอภิสิทธิ์นะครับ ใหญ่ไหมครับดูครับนี่ครับ กำลังเอาขึ้นรถ ประมาณสัก150 กิโลได้ครับนี่ครับโอ้โหใหญ่จริงๆครับ
ใครป่ะบิดเน็ตมั่งบิดเน็ต
นั่งแต่ปืนพี่
ตัดว่ามัน
ดูครับเดี๋ยวว่าจะเอาขึ้นยังไง
มานี่เอาสักเซนก่อนดึงรังนี่
มาตัดบนโค้งนี่ตัดศูนย์อย่างเดียว
ตัวเดียวตัดนั้นบัดลุกแล้ว
มาเนี่ยไม่ต้องกลัวได้เซนก็เรา
มันเคยชอบมันก็ เมืองมึงอยากไปได้นั่น
มึงตัดให้ดี นุกเลย
โอ้
ชอบลงไปรับเลยมั้งชอบลงไปรับข้างหลังเลย
ช่วยไหวเก่งนะ
นักหนาไม้ทีเดียว ไม่นักครับแต่
ช่วยไหวเก่งนะ
ไม้บอกขึ้นไปนี่แข้งน้ำไหลอยู่ที
ยกไปดู ไม้นู้นว่ะ
มันหางไปเลย
เอาเลยตกมาเลยอันนี้ช่วยตรงนั้นไอ้จับปากมันนั่น
แกได้ลำด้วยกันเลยข้างหลังนั้น ตัวเดียวบ่อยอยู่ขึ้นทุกมันนั่นนั่นรู้ติดเจรู้ลำไปอัน
จะเลบังจะเล
นี่ขึ้นกันคนไหนทักคนไหนไหม เอา
ใช้คน7 คนครับหามปลาบึกนี้ขึ้นรถ
ตั้งขึ้นไม่รอดแต่แล้วคนว่าตายก่อน ไม่ราคาดีอ่ะ ผมไม่ราคารถตี้อ่ะ
ใหญ่จริงๆครับเห็นตัว ดูครับ
เย็บไปเลย เอามือ
นี่อย่ามีนี่เดี๋ยวก็เรา มืดจังเลย
เนี่ยลูก มึงวิทเงือก
ไอ้นั่นยีดหนึ่งเบอร์
ไปได้ดิไปได้ดี
ออกไปเลยออกไปเลยไปได้เลยวัดเอาเม็ดเดียวนี่ เบอร์นะ ออกเลย
รถ บ้านแหละ
9 โล
ไปแล้วครับพาไปส่งบ่อที่มีคนซื้อไปแล้วนะครับ ใหญ่จริงๆครับบึกยักษ์ตัวนี้ นี่ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ทีมงานตัวพ่อและไทยสงขลาครับเราเอามาให้ได้ดูกันครับนานๆทีครับที่จะเห็นปลาบึกยักษ์ในคลองอู่ตะเภา แบบนี้ครับ สำหรับการจับปลาบึกยักษ์ตัวนี้นะครับชาวบ้านใช้วิธี ดักด้วยยอใหญ่หรือว่าที่เรียกกันว่าบามนะครับวางไว้ในคลองอู่ตะเภาครับ
รถมันได้บายยางคิดยาง ประมาณสัก 42ว่า ลงมา หยกบาม
วันนี้มาหลง
42ครึ่ง ได้ปลาบึก เราน้ำหนัก เรากล่าวว่า150 โล ไม่เกิน200 โล ผมไม่ได้จากน้ำหนักตัวมันเยอะเกิน ติดสองตัว
ครับ
ก็ตัวหนึ่ง เส้นไวแม่นำไปเสียตัวหนึ่งซึ่งเอาตัวเดียวพ่อ
สองตัวนี้กระเต่าใช่ไหม
ก็ตัวนู้นเล็กกว่ากับตัวนู้นไม่ใช่ดิ
อ๋อ
นี่จับได้เกี่ยวเลยนี่
ไล่กันตัวนี้แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดที่ได้มา
ที่นี่เอาไปขายเลย
ป้าไปเขาป้าปล่อยกับ ป้าปล่อย เนี่ยป้ามีน้ำเชื่อ ครับ
ขายเท่าไหร่นี่ตกลงกัน
15,000 บาท เนี่ยนี่หาวิธีการเคลื่อนย้ายอยู่
โอเค
ครับ